พิธีจุดประทีปถวายเป็นพุทธบูชา บูชาธรรมพระมงคลเทพมุนี สด จันทสโร พระผู้ปราบมาร โครงการธรรมยาตราปีที่ 13 อนุสรณ์สถานคลองบางนางแท่น จังหวัดนครปฐม วันศุกร์ที่ 10 มกราคม พุทธศักราช 2568 ณ อนุสรณ์สถานคลองบางนางแท่น อำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐม แผ่นดินศักดิ์สิทธิ์ที่เคียงคู่สายน้ำแห่งประวัติศาสตร์ ที่หนุนนำให้มีการบังเกิดขึ้นของสมณะผู้ประเสริฐ งดงามสว่างไสวไปด้วยพลังแห่งศรัทธาของพุทธศาสนิกชน และคณะศิษยานุศิษย์ที่เดินทางมาจากทุกสารทิศ พร้อมใจมาสั่งสมมหากุศล ในพิธีจุดประทีปถวายเป็นพุทธบูชา และบูชาธรรมพระมงคลเทพมุนี สด จันทสโร พระผู้ปราบมาร พร้อมแผ่กระแสทานแห่งความรักความปรารถนาดีไปสู่มวลมนุษยชาติ อธิษฐานให้ชนทุกเชื้อชาติได้เข้าใจและได้เข้ามาศึกษาคำสอนทางพระพุทธศาสนา พิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์ดำเนินสร้างมหาปิติให้บังเกิดแก่มหาชน โดยพระเดชพระคุณพระเทพวชรธรรมภานี รองเจ้าคณะภาค 8 ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดไตรมิตรวิทยารามวรวิหาร เมตตาเป็นประธานสงฆ์ ในการนี้คุณบุญสมประเสริฐมัก นายกองค์การบริหารส่วนตำบลทรงขนอง ได้กล่าวต้อนรับคณะพระธรรมยาตรา คุณอัชราวงศ์สุกฤต รักษาการปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลทรงขนอง ได้กล่าวรายงาน และได้รับเกียรติจากว่าที่ร้อยโทอรรถชนทรัพย์ทวี นายอำเภอสามพราน เป็นประธานฝ่ายฆราวาส เชื่อมใจพุทธศาสนิกชน สร้างความเป็นสิริมงคลให้บังเกิดแก่ผืนแผ่นดินไทย ในห้วงเวลาอันเป็นอุดมมงคล ทุกท่านได้รับฟังโอวาทอันทรงคุณค่าจากท่านประธานสงฆ์ ยังมหาศรัทธาให้หยั่งรากลึกลงในดวงใจพุทธศาสนิกชน พร้อมที่จะอุทิศตนปกป้องและฟื้นฟูพระพุทธศาสนาสืบไป การปฏิบัติบูชา น้อมถวายเป็นกตัญญูบูชาแด่มหาปูชนียาจารย์ คือช่วงเวลาที่งดงามยิ่ง และในการนี้ พระครูธรรมธรอารักษ์ ญาณารักโข ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย เมตตานำทุกท่านกล่าวคำถวายประทีปเป็นพุทธบูชา ก่อนที่ท่านประธานสงฆ์พร้อมด้วยคณะพระเถรานุเถระ จะได้จุดประทีปโคมเอกเป็นปฐมฤกษ์ ตามด้วยคณะศิษยานุศิษย์และพุทธศาสนิกชนทั่วโลกได้พร้อมใจจุดประทีป จุดต่อดวงประทีปด้วยดวงใจที่ใสสว่าง น้อมบูชาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และบูชาธรรมพระมงคลเทพมุนี สด จันทสโร พระผู้ปราบมาร ขยายแสงแห่งธรรมนำสันติสุขไปสู่ดวงใจของชาวโลกณ ห้วงเวลาอันงดงาม ท่ามกลางแสงเรืองแห่งเปลวประทีปอันสว่างไสว ทุกท่านได้จุดดวงใจให้ใสสว่าง ด้วยบริกรรมภาวนาสัมมาอรหัง พร้อมใจปฏิบัติบูชา ถวายเป็นกตัญญูบูชาแด่พระผู้ปราบมารด้วยจิตที่เลื่อมใส การได้หวนรำลึกถึงชีวประวัติอันงดงามของมหาปูชนียาจารย์ ยังดวงใจของคณะศิษยานุศิษย์ให้ปีติชื่นบาน ปรารถนาที่จะขอติดตามก้าวตามการสร้างบารมีของท่าน โดยแผ่นดินที่ตรงนี้เป็นที่ที่พระเดชพระคุณหลวงปู่ได้ตั้งมโนปณิธาน อธิษฐานจิตบวชตลอดชีวิต ณ ดินแดนตรงนี้ คือจุดเปลี่ยนของชีวิตครั้งสำคัญ ที่ทำให้ต่อมาท่านได้บวช ได้บำเพ็ญสมณธรรม จนกระทั่งได้ค้นพบวิชาธรรมกายของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นับเป็นบุญอัศจรรย์ที่ได้มารวมใจกันสืบสานเส้นทางที่สำคัญ ให้คงอยู่คู่ผืนแผ่นดินไทย แสงเรืองจากเปลวประทีปผสานแผ่นดินและผืนน้ำณคลองบางนางแท่น สายน้ำสำคัญที่หนุนนำพระเดชพระคุณหลวงปู่ได้ก้าวสู่เพศสมณะ สายทานแห่งธรรมหลั่งไหลเชื่อมใจพระธรรมยาตราได้ก้าวตามคำสอนของมหาปูชนียาจารย์ พร้อมน้อมนำกระทงธรรมอันงดงามถวายเป็นสักการะ ด้วยซาบซึ้งในจริยวัตรและปณิธานอันหาญกล้า เพราะมีท่านคำสอนอันล้ำค่าคือวิชาธรรมกาย จึงได้หวนคืนมาเป็นแสงสว่างให้แก่ชาวโลกอีกครั้ง